ครับผมฝากช่องติดตามนะครับผมดากอนนะครับทางยูทูบนะครับ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ยินค่ะแม่บ่ได้ยินนะ
ดากอน น้องพูดเสียงเบานะคะ
แม่ไม่ได้ยินครับผม
ยินดีด้วยนะครับหนึ่งพันครับเมื่อคืน
ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
ได้หนึ่งพันแล้วใช่ไหมคะ
หนึ่งพันแล้ว
ค่ะฝากช่องด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็สองพันเดี๋ยวก็สามพัน
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ฝากช่องน้องด้วยเด้อคิงดากอนนะคะ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเลยนะคะ subscribe subscribe ใบมะกรูด
subscribe ให้ช่อง
เห็น FC บอกว่าส่วนมากเล่น
คิงดากอน
TikTok ใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
โอ้ช่อง TikTok ก็มี
ก็มีครับ แต่หลังจากนี้ไปอ่าต่อจากนี้ไปน่าจะเป็นไลฟ์สดที่ยูทูบนะครับ
จะลองดู YouTube
เออ
ค่ะ
ถ้าถ้าเริ่มไลฟ์ได้นะครับผม
ไล่โลด อ่าใช่
ค่ะมายิ้มหวานจังเลย
เอ้าสาวปาน
TikTok อันที่ ที่ร้องเพลงอันนั้นบอกเลิก
ส่วนมากที่ใน TikTok ใน TikTok จะเล่นเกี่ยวกับอะไร
ใน TikTok ส่วนมากก็จะรำด้วยแล้วก็เวลาทำงานด้วยนะครับ
ล
ปั้นพญานาคด้วยนะครับ
ก็มีหลายอย่างเนาะ
ครับผม
ครับก็ฝากช่องน้องเขาด้วยนะคะคิงดากอนนะคะ
กดติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณ
ำคิงดากอ
กดติดตาม
มากค่ะ
นนะครับ
ให้น้องด้วยเด้
คิงดากอน
แล้วก็
อคิง
นะคะ
ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ข้างในเนอะ
เอาพี่ค่อยบอกแล้วก็มาอีกแล้ว
คอยบอกเจ้าแล้ว คอยบอกเจ้าแล้วไม่ต้องบอก ไม่ต้องฝากหรอกไลน์แล้ว
คอยบอกเจ้าแล้วนะคะ
ฝากด้วยนะครับ พาน้องมาลำ
ไลน์แล้วบอก
จ้า
พาน้องมาลำนะครับ พาน้องมาลำ
มาออกนะมาหน่อยออกนะ
ลำให้ปู่ มาเอาไปเข้าไปเข้าไปก่อนเข้าไปออกมาลูกเดี๋ยวลุงว่าเอานะครับฝากฝากฝากช่อง
ปะ
King Dragon ด้วยนะครับ ฝากน้องด้วยนะครับ น้องจะลำถวายปู่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแทนของบริษัททีพีเนี่ยลำ
คิงดากอนนะคะ
ใช่ครับแล้วก็นะครับ ใช่ครับ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
แล้วก็ช่อง
ภาษาไทย
เป็นภาษาไทยค่ะ
ก็ ใช่ครับ แล้วก็ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วเว้นวรรคนะครับ ช่องนี้จะเป็นดูแลหลังบ้านให้กับลุง
ค่ะ
ดูเรื่องขนส่ง ดูเรื่องแอดมิน ดูเรื่องระบบหลังบ้านตัวแทนให้กับลุง แล้วก็มีข่าวสารอะไรจะจะจะแจ้งในช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
นะครับ ใช่ครับ
เอาเอาเอาแม่มีคำถามนะคะคิงดากอนมีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีครับผมแล้วก็
ยังนะคะ FC
เป็น เป็นการกำหนดที่มีไม่ได้
จะไม่มีเลย
เป็นการกำหนดที่มีไม่ได้ด้วยนะคะ
เบื้องบนสั่งมาว่าห้ามมีนะครับ
อะไรนะคะ
เบื้องบนสั่งมาว่าห้ามมี
อืม ห้ามมี
อ๋อเบื้องบนสั่งมาห้ามมีนะคะ
นะครับ
ห้าม
FC ท่านใดที่จะ
อ้าว
สนใจน้องห้ามนะคะ
ทำไม วันนั้นผมจำได้นะไลฟ์สดอะกับอ่านเฮียเดย์อะพูดว่าไง
พูดว่าอะไร
จะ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 
ใช่ โอ้ยหล่อเลยครับเฮียเดย์ผมหล่อเลยครับ
อะไรอ๋อ
ลำตรงไหนพี่ พี่นาทีตรงที่เดิมใช่ไหม
ไปรำที่ไหน
ลำที่เดิมมาลำที่เดิมครับ
อ๋อ
น้าเขาหาปู่ใช่ครับ
ค่ะ
ฝาก
ตรงนี้ ก็คือลากไปพูดจ้ะ
นะครับฝากช่องด้วยครับกิ่งดากอนแล้วก็ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับ
มาที่เรียกว่าจะไปรำที่ลานพ่อปู่
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปยกกลับมา ไอชิด
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว
รับพี่เด้อ
บอกว่าไหนครับ
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
แอชิด
บอกตอนไหนล่ะ
ค่อยรีบบอกเจ้า
เออ โอเค
แอชิดรับอยู่นี่เด้อ
คอยคอยสิบอกว่าคอยหูแล้ว
อะไรอะไรพันแล้วไปยังพูด
จาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ไม่ที่แรกว่าจะรำที่ลานพ่อปู่
เช็ดเช็ดเขาบอกเขาบอกแต่เจ้าเขามาบอกค่อยเด้อ
ท่านนะครับ
เอามีกระซิบ มีกระซิบนะคะ
ตอนแรก
หอมแก้ม
สวัสดีนะครับสัญญาณสัญญาณเมื่อกี้หายนะ สวัสดีครับคุณมอมแมมนะสวัสดีครับ
จะหอมแก้มเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าสิลง
คอยบอกเจ้าแล้วว่าบ่ต้องบอก FC เพิ่นแซว
ลงนี่จะเฮ็ดจังใด สวัสดีคุณพาชาแนลนะคะ จากช่อง อ่า ช่องช่องใหม่เนาะสวัสดีค่ะ สวัสดียายดา
อ๋อลำหน้าปูนะ
ใช่ลำหน้าปู
ไปกัน
รำหน้าปูนะครับ
แต่ปานเช็ดหน้ากล้องหน่อยจ้า
นะครับสถานการณ์ล่าสุดเนาะวันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดีกับเฮียเดนะครับ วันนี้
ครับผม
รอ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 
เราเลิก
รอกิจกรรมเสร็จก่อนนะ
ครับแล้วเดี๋ยวคุย
รอพิธีเสร็จก่อน
ใช่ใช่เอาไปคุย
อ่าเฮียเอา
นี่นะครับ ล่าสุดนะ ล่าสุด
เอาช่วยลุงหน่อยช่วยลุงหน่อย
อ๋อลุงเอาพัดลมไปด้วยเนาะมันจะร้อน เพราะว่าอากาศน่าจะอบอ้าวเนาะ
ชื่นมากเลย
น่าจะเป็นรถคันนู้นเนาะเมื่อกี้ที่มาถ่ายรูปเมื่อกี้เนาะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
อ๋อ กัปตันเห็นละ คนคนนั้นแหละเนาะ
เจอจังๆเลยเขาถามว่าทำไมต้องบอกทะเบียนรถ
ใช่ครับ FC มาคอมเมนต์บอกอยู่
อืม
ก็เป็นรถป้ายกรุงเทพไงก็พอจะรู้แหละ
ปล่อยเขานะเขามาทำงาน เราก็ทำงานของเราไป
จักบอก
เอาอะไร
อ๋อแสดงว่าลุงจำรถคันผิดแล้วเนี่ย
คันนี้แหละเนี่ย
ไม่ใช่
สองเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
พี่ชานชัยโดนนะครับ
ขับมาน่าจะขับไปแล้วเนาะขับไปจอดกลางหมู่บ้าน
จนจนกว่าจะกลับโคราชอะโดนโดนแน่นอน ไม่ต้องห่วง
โอกาสกาให้กลับเร็วๆใช่ไหม
ลุงเอาพัดลมมาเป่าให้กับคิงดราก้อนนะครับนะเพราะว่าอากาศ
โอ้ลมมาเลยนะครับปาฏิหาริย์นะครับตอนนี้
โอ้ยังไม่เสียบปลั๊กลงมาแล้วครับ
จ้า วิ่งไปเอาโทรศัพท์
อ่ะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับความกกอกด้วยนะคะ
ไม่รู้ถึงหรือเปล่า
ย้อนแสงไหมทางนี้ย้อนแสงไหมเห็นได้อยู่มั้งนะ
อาจจะยังไม่ทันได้อ่านคอมเมนต์นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะไปไล่อ่าน
เหมือนจะย้อนอ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า
คอมเมนต์กันนะคะ
แคมขวาข้างนะครับ
กล่องนึงน่ะ
อาลานองค์ปู่นะครับ
เหมือนจะย้อนแสงนะฝั่งนี้
เมื่อคืนนี้ผมไปนั่งดูตอนที่คุณเดินมา ผมรู้สึกว่าสวย ไม่ใช่ ลุงจิมมี่ก็เล่นเซลแบบนี้อีกแล้วนะ
โหมุมนี้เห็นเสียนปู่ด้วยนะครับ
อือหือ ใช่
สวยมากนะครับ
นี่ครับ เมื่อเมื่อไม่กี่วันได้เห็นลำอยู่เอ่อบ้านพระอาจารย์เอ้ยที่วัดพระอาจารย์ใช่ไหมครับ
คลิปเก่าหรือเปล่า
คลิปเก่าใช่ไหมอืม
อ้าวลม
โหลมมาเลยนะครับ
โอ
ตอน้นี้
ยคนลุก
ขนลุกเลย จากแดดร้อนๆนะเมื่อกี้
ลุงจิมมี่เล่นสองรอบแล้วนะ
อยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ
อืม
ครับ
แต่ก่อนเป็นคนเป็นเป็นคนอุบลหรือเปล่าครับ
อ่า
รออะไรไฟแช็กเหรอ
นครสวรรค์ครับ
อ๋อนครสวรรค์อืม
หัวสะพานครับผม ครับผม ครับ เหมือนช่วงนี้จะอยู่สกลนานพอสมควร แวบไปแวบมาครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก็
พูดพูดเลยครับ
ฝากติดตามอีก
อีกครั้งหนึ่ง
นะครับผม ที่ King Dragon นะครับผม
ชื่อช่อง ชื่อช่อง YouTube เหรอครับ
ครับผมช่อง YouTube ครับผม King Dragon ครับ
อดีต
พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับผม
เจ้าเมืองผู้
เพลงนี้ได้อยู่แบบลิขสิทธิ์ไหม
แห่งเมือง
ไม่ติดไม่ติด
แต่งเองแต่งเอง
อ๋อแต่งเอง
เพลงของคิงเลยใช่ไหมเพลงนี้
ครับ ก็ เอ่อ พยายามฟังแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้โจทย์เมื่อเช้านี้ครับ
อืม
พี่แกให้เพิ่งฟัง เพิ่งให้ฟังเมื่อเช้านี้ครับ
อืม
เอาเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือโจทย์เพลงนี้เลย
จังหวะจะเป็นยังไงเนาะจังหวะการรำเพลงนี้
ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทาย
ท้าทายมาก
มาก
ตอนนี้คนลุกนะครับ
คนลุก
เอาจริงนะ
รำเพลงนี้นะครับนะรำเพลงนี้เลย
อะเดี๋ยวเขาจะรำแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำพิธีเนาะเดี๋ยวเฮียเดย์พาทำ
อดีตชาติเป็นเจ้าเมืองผู้เลื่องลือ
บรรยากาศการรำก็
ใจขึ้น
เริ่มแล้วนะครับ
แห่งเมืองสุวรรณคีรีนคร เก่งสู้รบจริงสิงคอนพระสุธาธรรองเมืองนครนามยิ่งใหญ่วอนพระพลนาคา
เอาเสื้อพี่มาบังลมหน่อย
อีกหนึ่งนามพระราพิจิตร
พี่หนุ่มขอยืมร่มหน่อยร่ม ร่มมาบังลม
นาคานาค
โหลมมาแรงมากนะครับ ตอนนี้เกิดปาฏิหาริย์นะครับ
เก่งทุกชาติเรื่องเจ้าชู
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
้ใน
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเดี๋ยวเอ็มตั้งไว้คลิปลำหนึ่งนะครับ